Time to Drive ถึงเวลาขับเคลื่อน
แหมมาออโต้ซาลอนนะฮะนอกจากรถแต่งแล้วเนี่ยเรียกว่า อีกสายหนึ่งนะนอกจาก4ล้อแล้ว2ล้อ น่าสนใจ และคันที่ผมยืนอยู่นี้นะฮะ GS นะ นี่ R 1250 อันนี้ก็เรียกว่าเป็น King of Touring นะสำหรับคนที่ชื่นชอบสาย2ล้อ แล้วก็ชื่นชอบ การผจญภัยอะไรแบบนี้นะฮะนี่เราอยู่กับน้องเบนะครับอยู่กับน้องเบน้องเบจะมาแนะนำในเรื่องของ
สวัสดีครับ
ความน่าสนใจของรถรุ่นนี้ ตัวนี้เห็นตัวถังใหญ่ๆเขาเรียกเป็น GSA ใช่ไหม
GSA ครับ GS Adventure ครับผม
GSA ก็คือ จะมีความ ใหญ่ ในเรื่องของตัวถังน้ำมันใช่ไหม
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ตัวนี้ถังน้ำมันอยู่ 30 ลิตร แล้วก็ที่เพิ่มมาจาก GS ทั่วไปก็คือตัว Crash Bar แล้วก็ Fog Lamp
Fog lamp ตรงนี้
ครับผมใช่ครับผม
ที่เพิ่มมาจากตัวธรรมดา
ถูกต้องครับ
นะครับ
ครับผม
ทีนี้มาดูอีกหนึ่งโมเดลที่เรียกว่าเป็นโมเดลที่ทำตลาดณตอนนี้ในบ้านเรา
ใช่ ใหม่ล่าสุดครับ
แล้วก็เป็นใหม่ล่าสุดด้วยแต่ว่าอันนี้จะเป็น
ครับผม
R
1,300 GS ครับผม
1300 1300นะอันนี้ Triple Black Triple Black ก็หมายถึงว่ามิน
อ่า ใช่ครับผม เป็นสีดำ
สีดำ
ครับผม
นะครับ
ตัวเนี้ยครับมันจะพัฒนามาจาก 1,250 ค่อนข้างเยอะ
ครับ
ใช้คำว่าเยอะเลยนะครับ อย่างแรกนะครับที่อยาก present เลยนะฮะ
ครับ
ถ้าเป็น 1,250 เราจะ รู้จักกันดีที่ว่ามันมี Cruise Control แต่หลายคนบอกอุ้ย Cruise Control ไม่ค่อยได้ใช้เลย ล็อกแป๊บเดียวต้องปลดแล้ว ตัวนี้มี Adaptive Cruise ก็ คือใช่สามารถปรับความเร็วตามคันหน้าได้
Adaptive Cruise
รถคันหน้าชะลอ รถเราชะลอ รถคันหน้าเบรกรถเราก็เบรก
อันนี้ฟังไม่ผิดนะฮะ
ใช่ฮะ
รถคันหน้าชะลอรถคันเราชะลอรถคันหน้าเบรกรถเราเบรกอันนี้มอไซค์นะฮะ
ใช่ ใช่ครับ
อยู่ในมอเตอร์ไซค์นะ
ใช
เป็น่ระบบที่ก็เรียกว่าเป็นพัฒนาการของรถที่เพิ่มเติมเข้ามา
ครับ ใช่ครับผม
แล้วรถแบบนี้ถามว่าทำไมก็ต้องมีระบบแบบนี้เพราะว่า ส่วนใหญ่ก็เป็นรถเดินทาง
ถูกต้องครับ
นะรถ touring ก็เป็นเดินทางไกลด้วยวงเล็บนะส่วนใหญ่ใครขี่ก็จะเป็นก๊วนเป็นกลุ่มกันแล้วก็ขี่เดินทางกันไกลๆ
ต้อง ใช่ครับ ใช่ ครับผม
ตัวนี้บอกว่าเป็นชิวเป็นตัวใหม่แล้วเป็นชิวไฟฟ้า
ใช่ชิลไฟฟ้าแล้วครับ ตัวนี้จะเป็นรถที่ใช่ครับผมจะเป็นรถที่ค่อนข้าง
ครับ ชิวตัวนี้นะ
full spec ในตลาดโลกเนี่ยมี option อะไร
ครับ
ในสเปคไทยใส่มาเรียกว่าเกือบจะครบแล้ว
เกือบจะครบ
ใช่เกือบจะครบมีเหลือแค่ heat seat เนี่ยที่ไม่ใส่มาเพราะไม่ได้จำเป็นในไทยขนาดนั้น
ทีนี้นอกจากสไตล์
มากครับ
touring นะครับในตัว R 1300 และ R 1250 ในตัวแรลลี่นะ นี่มาอีกตัว แนวนี่ช่างภาพผมนี่มากับผมนี่อยู่ข้างหลังผมนี่นะไออยู่ข้างหน้าผมเนี่ยเขาชอบมากเลยนะคันนี้
เหมาะครับเหมาะมาก
เป็นแนวแบบ Heritage
ใช่ครับ
Vintage ย้อนยุคนะครับ เป็นสไตล์แบบ bubble อ่ะแบบขึ้นคล่อมขี่แล้วแบบอยู่ในท่าแบบสบายๆอย่างนี้นะ ตัวนี้ก็คือในตัวของ
R18 ครับผมตัวนี้เป็น
R18
R18 First Edition ที่
นี่ R18
เราแต่งเพิ่มขึ้นมาด้วย เดี๋ยวดูด้านนี้ได้เลยฮะ
First Edition นี่ สำหรับคนที่ชื่นชอบ
ครับผม
BM นะหลงรัก BMW ชื่นชอบความเรโทรความวินเทจ
ใช่ฮะ
ความน่าสนใจของรถในยุคเก่า แต่ว่าเครื่องยนต์กลไกอะไรต่างๆ เนี่ย
ระบบใหม่เอี่ยมเลยฮะใช่ความปลอดภัยมีให้ครบ
ระบบใหม่ นะ ยุคนี้แล้วนะฮะคุณ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์คุณไม่ต้องไปแบบ ถ้าใจไม่รักจริงๆนะ คุณไม่ต้องถึงขั้นว่าไปซื้อซากรถเก่ามาแล้วมา
<chuckles>
modify อะไรทุกอย่างให้มันลงล็อกลงตัว
ใช่
กว่าคุณจะได้รถพร้อมใช้งานเนี่ย เหนื่อย
เหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยมาก
แต่มาอย่างนี้นี่เป็นยังไงฮะนี่
ใช่ จะบอกว่าตัวนี้
แหมผมอยากจะ
ครับ
<laughs> ทำไมนะฮะตัวนี้ทำไมนะ
ตัวนี้เมื่อกี้ที่เราคุยกันที่1,300ใช่ไหมเราบอกว่าเครื่องมันจะนิ่งมากๆจะไม่มีแรงเหวี่ยงแรงเหวี่ยงจะน้อยมาก
ครับ ครับ
ตัวนี้ตรงกันข้ามเลยฮะแรงเหวี่ยงนี่มาเต็มที่เลยฮะเวลารอบเครื่องเดินเบาอย่างเงี้ยเราเปิดคันเร่งรถ เอียงอย่างนี้เลยฮะ
รถเอียงเลย
ใช่ฮะเพราะว่าตัวนี้พูดตรงๆว่าเขาทำออกมาให้ได้อารมณ์ใช่เน้นอารมณ์เป็นหลักเลยฮะแต่ความปลอดภัยเนี่ยอย่างที่ผมบอกครบ traction ABS อะไรมาครบหมดเลยใช่ฮะ
ทำมาเสร็จสรรพไปเรียบร้อยแล้วก็
ครับผม
จัดวางทุกอย่างให้สวยงามด้วยใช้งานได้จริงแล้วก็ถูกกฎหมายด้วย
ใช่ ฮะ ครับผม
นะครับ ก็เรียกว่าเป็น 3 คันของสาย 2 ล้อของมอเตอร์ไซค์ BMW ที่เรียกว่าน่าสนใจมากๆในงานออโต้ซาลอนครับ
Time to Drive ถึงเวลาขับเคลื่อน